กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางเหนือทางใต้ทั่วประเทศไทยแหละครับพี่น้อง FC สวนข่าทุกๆท่านครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งสวน สายพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ เป็นสวนที่เฮาจัดส่งให้กับพี่น้อง ครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศก็ว่าได้ครับพี่น้องเพราะว่าก็มีหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นโทรเข้ามา เพราะว่าสิเป็นทางชลบุรีทางระยอง แต่ว่าคันภาคอีสานเฮา ก็หมดครับ หมดทุกจังหวัดแหละครับที่โทรสั่งมาจั่งซี้ก็จัดส่งให้คือเก่าครับพี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งความงามและความสมบูรณ์ของข่าเกษตรแดงใหญ่สวนนี้ครับสวนที่ จำแนกแจกจ่ายเอาไปให้พี่น้องเป็นสายพันธุ์ก็คือสวนนี้นะครับ สวนนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ แต่ว่าสวนเก่าก็ยังแหน่อยู่ เล่มเอาที่งามๆแหละครับให้พี่น้องแต่ว่าสวนนี้คือสุดงามแหละครับพี่น้องข่าก็ได้ปีกว่าแล้วล่ะ ปีกว่าๆแล้ว นิดๆปีกว่าๆข่านี่เฮาสิบ่ได้สับหน่อเด้อครับเด้อเฮาสิบ่ได้สับหน่อสิบ่ได้สับหน่อบ่แตะต้องหยังเลยครับคือว่าปล่อยให้เจริญพันธุ์ให้แตกหน่อก่อใหญ่ไปเรื่อยๆแตกหน่อก่อใหญ่ไปเรื่อยๆก็คือเพียงแต่ว่าก็บำรุงรักษาก็คือวิธีบำรุงรักษาก็คือเพียงแต่ว่าเฮาให้ปุ๋ยให้แกลบให้น้ำแค่นั้นแหละครับช่วงหน้าหนาวจังซี่ก็ เป็นตะปลูกครับคือช่วงนี้นะครับพี่น้องเป็นตะปลูก ปลูกก็ติดไว้ติดไว้แล้วก็มันสิบ่มีน้ำอมน้ำรบกวนบ่ได้คิดยากว่าน้ำสิท่วมครับ ครับหน่อก็งามครับพี่น้องเริ่มแตกหน่อแล้วก็ช่วงหน้านี้ถ้าผู้ใดปลูกแล้วคือหน่อมันสิแตกเร็วครับพี่น้องหน่อแตกเร็วแทงหน่อไว ก่อก็ใหญ่ไวแล้วก็สิบ่มีอิหยังมารบกวนครับบ่ต้องไปคิดยากว่ามันสิตายหรือว่าบ่ต้องไปคิดยากว่ามันสิบ่แตกหน่อ ข่ายามนี้เป็นข่ายามที่มันแตกหน่อดีที่สุดครับช่วงหน้าหนาวจังซี่ครับพี่น้อง หน้าหนาวกับหน้าร้อนล่ะครับพี่น้องช่วงแตกหน่อดีครับแต่ว่าคันหน้าฝนอีหลีก็บ่แตกปานใดเด้ครับอันนี้คือหนอนก่อเด้อครับพี่น้องคือหนอนก่อนี่เราต้องเบิ่งดีๆดูแลรักษาดีๆ หนอนก่อแบบนี้ตัดทิ่มไปเลยเด้อครับพี่น้องตัดเอาทิ่มไปไกลๆจักหน่อยเพราะว่าเฮาบ่ได้ฆ่าเฮาบ่รู้จักว่ามันอยู่ในหั้นเฮาคันพ้อจังซี่เป็นรูจ่องป่องจ่องแป่งแบบนี้ก็ตัดทิ่มไปเลยครับแล้วก็เอาไปไกลๆจาก สวนข่าเฮาเอาไปไกลๆแหน่จักหน่อยแล้วมันยามพอมันแห้งแล้วเราจั่งเผาเลยครับอันนี้ เพราะว่าหนอนก่อนี่มันสิบ่เป็นเชื้อโรคเด้ครับมันสิอยู่ในหั้นมันสิฟักไข่อยู่ในหั้นแล้วก็มันสิไปลำใหม่ลำใหม่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือความงามครับพี่น้อง นานี่เป็นตะปลูกก็ครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาได้ครับโทรสั่งได้เบอร์โทรก็ 063-024-4651 ครับพี่น้องถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากเอามาเอาอยู่สวนเลยก็ได้นะครับเด้อมาเอาอยู่สวนยิ่งดีครับพี่น้องยิ่งดีได้เรียกได้ส้มได้เบิ่งสวนไปนำบ้องพร้อมว่าเพิ่นปลูกจังไดวิธีปลูกแบบใดแบบใดถึงว่าพี่น้องบ่ได้มาเอาก็สั่งก็คือโทรมาถามปรึกษาได้ครับทางสวนเฮาก็สิแนะนำให้ ว่าปลูกจังซั่นปลูกจังซี่เฮ็ดวิธีนั้นเฮ็ดวิธีนี้ดินแบบนี้เฮาต้องยกร่องบ่ดินแบบนี้บ่ต้องยกร่องก็ได้บ่สิบอกทั่วบอกให้หมดนั่นล่ะครับ จักมื้อจักเดือนจักมื้อจักอาทิตย์เฮาจังสิได้ใส่ปุ๋ย หรือว่าใส่ปุ๋ยแล้วเฮาเฮ็ดแบบใดแหน่มันจังสิงามอันเว้าไปนี่ก็คือทำท่องยากมันบ่ยากจักเม็ดเลยครับพี่น้องคือว่าเฮาเฮ็ดไปตามขั้นตอนมันคือถ้าอยากให้มัน 100% ครับ คือว่าสภาพดินแต่ละสภาพดินแต่ละดินเนี่ยเฮาไปปลูกแล้วมันก็สิบ่มีสูตรตายตัวสิเฮ็ดบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง วิธีใส่ปุ๋ย ช่วงระยะที่เฮาใส่ปุ๋ยหรือว่าเฮาปลูกเฮาสิยกร่องบ่แต่ว่าคันดินเหนียวน่ะยกร่องเด้ครับแต่ว่าถ้าเป็นดินทรายล้วนแบบนี้ครับดินทราย บ่ต้องยกครับบ่ต้องยกร่องเลยก็ได้ครับมันสิบ่อมน้ำเพราะแต่ว่าให้มันเป็นพื้นที่สูงจักหน่อย อย่าให้มันอยู่ในไร่นาเยอะไร่นาก็บ่ได้เด้อครับมันอมน้ำเด้อครับเวลาน้ำมาน้ำขังสิก็บ่ได้เด้อครับให้ตายบ่ตายดอกครับเพียงแต่ว่ามันสิบ่แตกหน่อถ้ามันคามมันอมน้ำแล้วครับมันสิบ่แตกหน่อ ถ้าบ่แตกหน่อแล้วก็นานใหญ่ถึงว่าแตกหน่อก็สร้างหน่อก็สิบ่งามบ่สูง บ่ยาวครับเพราะว่าข่าเกษตรแดงใหญ่สิเน้นกินหน่อกินลำเด้อครับปอกลำกินครับ ปอกลำกินเอารสชาติมันก็สิหวานหอมแหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ไปปลูกสิก็โทรมาเด้อครับหน่อนี่ว่าสิหน่อที่นี่ครับพี่น้องครับถ้าสมมุติว่าเฮาสิเอาปลูกกินหน่อหรือว่าปลูก ขายจังซี่ยิ่งสับยิ่งแตกคือกันเด้อครับที่พี่น้องยิ่งสับยิ่งแตกหน่อแท่งหน่อคล้ายๆกับข่าเกษตรแดงน้อย คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าสิเป็นข่าหยังก็แล้วแต่ สวนเฮาสิมีข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าหยวกก็มีเด้อครับเด้อข่าเหลืองก็มีข่าเหลืองใหญ่ข่าหยวกใหญ่จังซี่ครับข่าโคมก็มีเด้อครับเด้อมีทุกข่าข่าน้ำก็มีส่งให้ได้หมดนั่นล่ะครับพี่น้อง ส่งให้ได้หมด ข่าเกษตรแดงน้อยก็สิได้หลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าส่วนสิเต็มกล่องก็สิได้40หลุมพุ่นล่ะครับขึ้น ข่าเกษตรแดงใหญ่จังซี่ก็สิได้อยู่30หลุมขึ้นต่อกล่องกล่องหนึ่งเฮาจัดส่งให้ทั่วประเทศกับกล่องหนึ่งก็คือพี่น้องจ่ายแค่1,000เดียวคือได้เต็มกล่องแล้วครับบ่ต้องเสียค่าหยังอีกครับ บ่ต้องเสียค่าหยังอีกบ่มีเก็บเงินปลายทางเลยครับเด้อให้พี่น้องโอนเอาได้ค่าแล้วก็จังโอนพอใจแล้วก็จังโอนครับเบิ่งค่าดีๆว่ามันตรงปกบ่แล้วก็จังโอนครับพี่น้องครับ ต่อว่ากันได้หรือว่าพี่น้องเอาไปปลูกแล้วจังซี่ก็ โทรมาถามเบิ่งให้คำปรึกษาได้ตลอดครับพี่น้องให้คำปรึกษาได้ตลอด ว่าสิเป็นช่วงระยะนั้นช่วงระยะนี้ถามได้บ่ได้ครับทั้งอยากให้ถามครับพี่น้อง ทั้งอยากให้ถามอยากให้ถามทั้งอยากให้โทรมาครับบ่แม่นว่าโทรมาเพื่อว่าสิสั่งจัดสั่งอย่างเดียวก็บ่แม่นเด้ครับโทรมาปรึกษาได้ถ้าพี่น้องเพิ่นว่าโอ้มันใบมันคือเป็นจังซี่เนาะลำมันคือเป็นแบบนี้เนาะถามได้ครับปรึกษาได้ครับตลอดครับ การใส่ปุ๋ยนี่ที่ครับพี่น้องการใส่ปุ๋ยนี่บ่ต้องไปพิถีพิถันยากเลยครับคันข่าเฮาใหญ่แล้วจังซี่ครับโพะโพะโพะลงไปเลยคันปุ๋ยขี้งัวขี้ควายขี้ไก่อย่าใส่เด้อครับมันสิขึ้นรามันสิเป็นราเด้อครับถ้าเป็นขี้งัวขี้ควายขี้หมูมีแกบมีหยังเอาใส่ลงไปเลยครับใส่หลายเท่าใดหั้งดีครับคันข่าเฮาอายุปีแล้วครับหรือว่าข่า5เดือน6เดือนขึ้นไปก็ใส่เลยครับ บ่ได้ย้านครับบ่ต้องย้านว่ามันสิเข้มแต่ว่าถ้าสมมุติว่าข่าเฮาน้อยๆอยู่อายุเดือนหนึ่ง2เดือนกับพึงระวังจักหน่อยครับเพราะว่าโห้ยรอบๆก่ออย่าใส่ในก่อเด้อครับเด้อก็อย่าใส่ในก่อให้ใส่รอบๆก่อไว้ครับข่า เพราะว่าข่าน้อยอยู่มันอาจสิเข้มเข้มแล้วมันสิเฮ็ดให้มันเฉาครับเฉาก็บ่ตายดอกครับข่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายแต่ว่ามันหั้งนานฟื้นนานฟื้นเสียเวลาเฮามันสิเสียเวลาเฮาครับพี่น้อง ครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อพี่น้องสนใจก็โทรมาติดต่อมาได้ครับสวนนี้อยู่400กอเด้อครับสวนนี้สิอยู่บ้านโนนเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีคือกับคือแหล่งข่าเกษตรแดงใหญ่ก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องแหล่งข่าใหญ่ที่สุดก็คืออยู่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอนาเยียของเฮานี่ก็สิมีอยู่3ตำบลเด้อครับเด้อมี3ตำบลแค่นั้นแหละครับมีตำบลนาเยียตำบลนาดีตำบลนาเรื่องแต่ว่าสวนข่านี่สิส่วนมากก็สิอยู่ตำบลนาเยียกับตำบลนาเรื่องครับเป็นส่วนหลายส่วนใหญ่ก็อยู่นี่เด้อครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจหรือว่าอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ครับมีหลายๆเป็นร้อยๆสวนพุ่นล่ะครับสวนข่าแต่ละสวนก็สิมีแตกต่างกันคือสวนน้อยสวนใหญ่ข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่นี่มีหมดครับพี่น้องอยากมาเบิ่งหรือว่าพี่น้องอยากสนใจอยากโทรสั่งเอาไปปลูกลองเบิ่งพอได้กินน้อยกินเอาจักกล่องจังซี่ก็พอแล้วครับพี่น้องซ้ำสิกินน้อยครับหรือว่าคันเฮาสิเอาไปปลูกขายปลูกสับหน่อขายจังซี่ก็จัก2กล่อง3กล่องคันมีสวนที่หลายๆจังซี่ครับปลูกระยะห่างกับประมาณ2เมตรยิ่งห่างยิ่งดีหรือว่าอย่างต่ำก็คือเมตรครึ่งครับก่อเพราะว่าก่อมันสิก่อใหญ่ขนาดเด้ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็เอามาให้เบิ่งนี่แหละครับคือสวนข่าเกษตรแดงใหญ่สวนที่จำหน่ายให้พี่น้องเป็นพันธุ์ที่สิส่งให้จัดส่งให้พี่น้องก็คือสวนนี้นะครับพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องโทรมาก็คือได้สวนนี้แหละครับมื้อนี้ครับครับ ส่งให้ได้ทั่วราชอาณาจักรขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมขอบคุณมากๆครับ